สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมากินตำสามทะเล ก็จะมีกุ้ง หมึก แล้วก็ปูม้า ผักแกล้มก็จะมีกระเจี๊ยบ เบบี้คอส แล้วก็แครอท มีแค่นี้ละจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า พูดไม่ถูก เพิ่งหัด กุ้ง น้ำนัวมาก เนื้อใสๆ กินอย่างเดียวห้ามพูดห้ามจา
อร่อยไหม อุ้ยน่ากินอ่ะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเรียมนะทุกคน เพราะว่าเรียมเพิ่งมา ไปเก็บญาติ ปลาหมึกเคี้ยวไม่ได้ยากหรอกมั้งเนาะ เพราะมันเป็นหมึกกระดอง หอมมาก กระเจี๊ยบกินไหม กระเจี๊ยบดิบอร่อยเลยเนาะ ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเราต้มสุกมันชอบเป็นแบบเมือกเมือกอะเนาะ พูดไม่เป็นใช่ไหม ไม่ซดน้ำเลยเหรอ ไม่อยากรู้ถึงรสชาติใช่ไหม
ไม่อยากเผ็ด
แต่น้ำปลาร้าคือนัวมากเลย กินเยอะ โอ้ย sorry ค่ะ นี่ เนื้อปูเป็นไงได้บีบไหมเป็ดไหม
ไม่ได้บีบกินอย่างเดียวค่ะ
หรอ สุดยอดเลย ระวังฟันหักเด้อ เราต้องราดน้ำมันจะแห้ง โอ้ ตอนแรกว่าจะทำสุกให้ แต่ปูมันต้องกินดิบ กินสุกมันไม่ค่อยอร่อยหรอก
อะไรนะ
มะเขือ มะเขือเคือ มีคนบอกว่าปลากินอร่อยมาก กินได้สะใจมาก
ขอบคุณค่ะ ที่หลังอย่ามาด่าฉันนะ
ทีหลังอย่ามาบอกว่ากินตะกะนะ กินปูด้วยเลย
จะหมดอยู่เนี่ย
เนาะ เนื้อมันแบบ ตอนที่ทำนะคือเนื้อแบบเป็นวุ้นเลยแบบ น้ำลายแตก พรุ่งนี้จะดองแซลมอน แล้วก็ดองไว้คืนนึง พักท้อง1วัน สีน่ากินมาก เป็นดองแบบว่า ซอสโคชูจัง
อืม
หวานนะแครอท แครอทหวานมาก เปิดคลิปได้ใช่ไหม สุดยอด ไม่มีอะไรที่ปลาทำไม่ได้ บีบเขาดูเพิ่งยัดปากแบบเข้าไปใกล้ โอ้โห น้ำลายแตก อุ้ยเนื้อหลุดแล้ว
เนื้อนี่ อืม
เนื้อกินดิ
ลายยืด
จับเนื้อ เนื้อใสมากเลยอะ แสบมือไหมเวลา กินเสร็จอะ ถ้าแสบแล้วเป็นเรื่องเลยขยี้ตา
อืม เคี่ยวหมดก่อนนะคะทุกคน
มันกินแครอท อร่อยมาก มันหวานนะทุกคน เผ็ดอยู่ใช่ปะ
ไม่ค่อย
ใส่พริกสดไปด้วย
แซ่บ แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
แต่น้ำนัวมากนัวแบบนัวลั่นปัดลั่นปัดเลย เยอะมาก ปูสอง หมึกอีกประมาณเยอะอะแล้วก็กุ้งอีกใช้ได้ แต่กินคนเดียวนะได้กินข้าวมายัง
กินมาหน่อยนึง ลองท้องหิว
ปิดเลย อะไรก็ได้ ตามสไตล์เจ๊ปาเลยค่ะ
วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย